ก็จะมาอธิบาย โปรเจกต์ที่ผมได้ทำนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่สามารถเลือกเองได้นะครับ คือส่งหลัง final นะครับ นั่นก็คือ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายโปรเจกต์นี้กันก่อนนะครับ ว่าผมทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง นั่นคือโปรเจกต์นี้นะครับ คือผมจะใช้ในการวัดอุณหภูมิและความชื้นของตัวในห้องนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะใช้วัดนั่นนั่นก็คือเซนเซอร์ที่ผมจะใช้วัด นั่นก็คือ ดี เอส ที นะครับ ซึ่งเป็น ดี เอส ที สิบเอ็ด ที่ผมซื้อมา แล้วก็การทำงานของโปรเจกต์นี้นะครับนั่นก็คือการที่เราจะวัดอุณหภูมิและก็ความชื้นในห้องนะครับ ส่วนจะออกทั้งใน แอล ซี ดี และใน L ใน เซเว่น segment นะครับ ซึ่งใน เซเว่น segment เนี่ยมันจะออกได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ แต่ผมจะเพิ่มโหมดด้วยการกดปุ่ม ซึ่งกดปุ่มเนี่ยจะเป็นการเมื่อเรากดปุ่มไปครั้งหนึ่งก่อนก่อนเริ่มแรกเลยนะครับคือก่อนกดปุ่มเนี่ยเราจะให้แสดงผลเกี่ยวกับการวัดอุณหภูมิในห้อง ส่วนเมื่อกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการแสดงความชื้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของโค้ดกันก่อนนะครับ ว่าโค้ดนี้ใช้ยังไงบ้าง ใช้ทำอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยนะครับนั่นก็คือเราจะโหลด library มาก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น library ธรรมดา ส่วนตัวนี้จะเป็น ดี เอช ที ซึ่งจะเป็น library ของตัว ดี เอช ที สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้เซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมินั่นเอง ต่อมาก็คือ ดี เอช ที pin เจ็ด ก็คือ pin เจ็ด ต่อเข้าบอร์ดใน ดี เจ็ด ของบอร์ด Arduino นะครับ แล้วก็ ดี เอช ที สิบเอ็ด ส่วนส่วนต่อมาตัวนี้จะเป็นการตัวที่เราจะใช้ในการกดปุ่มนะครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนโหมดด้วยการกดปุ่มใน ดี สอง นั่นเอง ต่อมาตรงนี้ก็คือโหลดของ แอล ซี ดี เริ่มแรกเลยตรงนี้จะเป็นการโหลดของ pin เซเว่น segment นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นขาตัวนี้ เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด เนี่ยจะเป็นขาของ A ถึง G ส่วน เอ เจ็ด เนี่ยเราจะให้ เอ เจ็ด ตัวนี้เพิ่มมาก็คือตัว ดี พี นั่นเอง ก็คือตัวจุดทศนิยม ซึ่งเราจะเพิ่มมาด้วย ส่วนต่อมาตัวนี้จะเป็นขาเลือก ขาเลือกนั่นก็คือขาแบบ ขาว่าหลักหน่วยหลักพันหลักร้อยหลักสิบนั่นเองนะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็น pattern ของตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ซึ่ง pattern เลขตัวเนี่ยสำหรับ seven segment แล้วก็ ตัวนี้ ตัวอักษร C นั่นก็คือเราจะตั้งค่าตัวอักษร C นั่นก็คือสมมุติว่าเราในตรงนี้จะเป็นส่วนของเกี่ยวของ seven segment นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ seven segment ซึ่งตัวนี้คือส่วนที่แสดงตัว C นั่นก็คือการที่เราจะให้แสดงผลเกี่ยวกับอุณหภูมินะครับ ซึ่งหน่วยของอุณหภูมิจะเป็นเซลเซียสนั่นเองนั่นก็คือตัวนี้จะออกมาเป็นตัว C ใน seven segment นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ซึ่งจะแสดงออกมาเป็นตัว C นะครับ ต่อมาคือตัว P ซึ่งคือเราจะให้ใน seven segment เนี่ยเราสามารถออกมาเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ ก็คือผมจะใช้เป็นตัว P แทนนั่นก็คือตัว P เนี่ยใน seven segment เนี่ยจะใช้เป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งมันจะแสดงออกมาเป็นตัว P นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ในข้อสอบ midterm ได้ทั้ง midterm และ final ได้ทำไปแล้ว จะไม่อธิบายเพิ่ม ส่วนต่อมาตรงนี้ก็คือ show temp นั่นก็คือเป็นการแบบเก็บโหมดสถานะ สมมติว่าตัวนี้เป็นการกดปุ่มนั่นเอง ก็คือถ้าสมมติว่าเรากดอยู่และเป็น true ก็คือทำต่อไป คือมันเกี่ยวของปุ่มนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของตัวเลข seven segment นั่นเองนั่นเองนะครับ นั่นคือ num ก็คือศูนย์ถึงเก้าตัวนี้ num seven segment ตัวนี้ศูนย์ถึงเก้าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ digit ของ seven segment สามหลัก ซึ่งตัวนี้ศูนย์ถึงสี่เนี่ยจะเป็น seven segment ของสามหลัก ส่วนตัวนี้ จะเป็น seven segment ของตัว seven segment ก็คือศูนย์ถึงเจ็ดนั่นเอง แต่ตรงนี้เป็นของแบบ digit เองนะครับ ตัว digit ใช่ ส่วนตรงนี้เป็น digital write ส่วนของ seven segment delay ปกติ ส่วนต่อมาตรงนี้ก็คือจะแสดงตัวเลขบวกกับทศนิยม แล้วก็บวกค่า c นะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะ float เราจะใช้คำสั่ง float ซึ่งคำสั่ง float เนี่ยจะเป็นการคูณ นี่ เมื่อเรา float value แล้วก็ value เนี่ยมาคูณสิบนั่นก็คือถ้าสมมติว่าเป็น สามสิบจุดห้า เนี่ยจะเป็น สามร้อยห้า นั่นเอง ซึ่งเราจะใช้เป็น digit เป็น สี่ ตัว สี่ หลักนั่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ นี่ digit สาม digit array สาม ต่อมาตัวนี้จะเป็น loop loop ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร ก็แสดง seven segment ปกติ ส่วนต่อมาตรงนี้ก็คือจุดทศนิยมหลังหลักสอง ก็คือเราจะมีอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าเราจะแสดงอุณหภูมิเนี่ย เราจะมีตัวตัว dot มาด้วยก็คือขา ดี พี นั่นเอง เนี่ยก็คือ bool dot คำสั่ง bool ต่อมาหลักที่สามหลักที่สามก็คือแสดงของค่า c ซึ่งค่า c เนี่ยเราได้แสดงตรงนี้แหละ constant letter ขีด array แปด array แปดก็คือแสดงค่า c นะครับ ส่วนนี้ int i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่าแปด i บวกบวก ซึ่งมันจะแสดงค่าของ ladder นี่ ซึ่งแสดงค่า c ออกมา ส่วนตัวนี้จะแสดงค่าของจุดทศนิยมบวกกับตัว p แล้วก็แทนเป็นด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเราบอกไว้แล้วว่าตัว p เนี่ยเราจะแทนเป็นค่าของเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของโค้ดของเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งจริงๆเราสามารถใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เปอร์เซ็นต์เนี่ย ว่าใน seven ในอ่า แอล ซี ดี มันออกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้อยู่แล้ว แต่ผมอยากให้มันออกมาใน seven segment ด้วย จะได้รู้หน่วยของมัน นี่คือหลักสามแสดงค่า P ออกมา ส่วนต่อมาตรงนี้ก็คือ void ตรงนี้เป็นปกติเลย void setup begin ก็คือการที่เราจะสื่อสารด้วยใน bit rate เก้าพันหกร้อย นะครับ ก็คือตรงนี้ปกติเริ่ม serial monitor แล้วก็ print ใน serial monitor DIT monitor สิบเอ็ด นะครับ ดี เอช ที ก็คือตัวเซนเซอร์ที่เราซื้อมา ออกมาก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกฟังก์ชัน ดี เอช ที ออกมา ก็คือตัวฟังก์ชันของที่เรา define ออกมานะครับ แล้วก็ include มานะครับ นั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็คือในออก seven segment ก็ปุ่มกดอ่า ตรงนี้จะเป็น pin mode ก็คือปุ่มกดของ pin นะครับ ส่วนต่อมาตอนนี้ float ก็คือเราจะให้แสดงค่าของ temp แล้วก็ค่าของ humidity นะครับ ก็คือแสดงเนี่ย read temperature แล้วก็ read humidity ก็คือการแสดงค่าของทั้งในอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับ ส่วนต่อมาตรงนี้ debounce debounce ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ debounce มีไว้ไหนก็ได้พอดี เพราะว่าเราใช้ในการกดปุ่มนะครับ ซึ่งบางทีอ่ะเราต้องกดปุ่ม เราต้องแก้ debounce ดีๆ เพราะว่า กดปุ่มไปแล้ว มันก็ไม่เปลี่ยนโหมดให้เรา ส่วนต่อมาตรงนี้ก็คือแสดง แอล ซี ดี ปกติเลยครับ ตรงนี้จะเป็นสูตรอ่าเป็นส่วนของค่าแสดง output ออกมา ตรงนี้ก็คือแสดง seven segment ซึ่งเราจะแสดง seven segment เนี่ย เราจะใช้หน่วยของ delay ไปด้วย เพราะว่ามันจะมีการ delay ออกมา ซึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโค้ด
สวัสดีครับ ส่วนตรงนี้ก็คือการแสดงผลการทดลองจริงนะครับ ใน project ของการใช้ ตัวอุปกรณ์ ดี เอช ที สิบเอ็ด ซึ่งวัดอุณหภูมิและก็ความชื้นในอากาศโดยใช้ R ปรับค่าเป็นการ Auto Scale นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองรันโค้ดกันดูนะครับ นี่ครับ ซึ่งในตอนนี้เราในความในอากาศในตอนนี้ของเราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา แล้วก็ความชื้นเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ใน แอล ซี ดี ของเราเนี่ยก็ประมาณ ในอุณหภูมิเนี่ยออกมาเป็น สามสิบ องศา แล้วก็ ความชื้นเนี่ยเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับ โดยเรามาเริ่มดูการว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก็คือเริ่มแรกเลยเราจะใช้เป็น แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็ seven segment ส่วนตัวนี้ก็คือตัวเซนเซอร์นะครับ ดี เอช ที ดี เอช ที สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจะวัดทั้ง อุณหภูมิและก็ความชื้นของอากาศนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น R ปรับค่านะครับ ซึ่งผมใช้เป็น อาร์ สิบ เค นั่นก็คือ ก็เหมือนก็คือการใช้ Auto Scale ของในการใน project แรกเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมามีปุ่มกดด้วยนะครับ ก็คือปุ่มกดเนี่ยผมจะเอาไปใช้เปลี่ยนโหมดก็คือเปลี่ยนการแสดงเป็นอุณหภูมิแล้วก็จากอุณหภูมิเป็นความชื้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเราความชื้นเราอุณหภูมิของเราเนี่ยเป็น สามสิบจุดเจ็ด นะครับ สามสิบจุดสาม สามสิบจุดหก องศา C เนี่ยมีตัว C ด้วยหลังด้วย เดี๋ยวลองเปลี่ยนมาเป็นความชื้นอากาศนะครับ ปุ๊บ นี่จะได้มาเป็น เก้าสิบจุดศูนย์ P ก็คือตัวแทนตัว P เนี่ยเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่จะได้เป็น เก้าสิบจุดศูนย์ P ส่วนถ้าเรากดอีกรอบนึงเนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนจากการวัดอุณหภูมิวัดความชื้นเนี่ยเป็นอุณหภูมินะครับ นี่ก็คือจะเป็น สามสิบจุดแปดสี่ ก็คือ สามสิบจุดแปด องศาเซลเซียสนั่นเอง ก็จะตามนี้เลยนะครับ ก็จะเราจะเอาอันนี้มาเทียบกันนะครับว่าความชื้นของเราตอนนี้เนี่ยใกล้เคียงกันหรือเปล่า นี่ก็คืออุณหภูมิของห้องตอนนี้แล้วก็ความชื้นของตอนนี้ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ในการของ Auto Scale ที่คลาดเคลื่อนนิดหน่อย หรือไม่ก็เป็นตัวของเซนเซอร์ของ ดี เอช ที สิบเอ็ด นะครับ นี่ก็คือ สามารถเปลี่ยนว่าเราจะวัดอะไรได้บ้าง เนี่ยก็จะเป็นวัดความชื้น พอเรากดปุ่มอีกรอบจะเป็นวัดความชื้นอีกรอบ จะเป็น แปดสิบเก้าจุดศูนย์ P ก็คือตรงออกมาตรงกับใน แอล ซี ดี นั่นเองนะครับ ว่าเราจะกดอีกรอบหนึ่งก็ได้ นี่จะออกมาเป็น สามสิบจุดสี่ C องศา C องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ project project นี้จะคือ มันก็คือการใช้ ดี เอช ที สิบเอ็ด ซึ่งมาวัดอุณหภูมิและก็วัดความชื้นของห้องนะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นตัว อาร์ สิบ เค นะครับ จะเป็นการ calibrate ค่าแบบ Auto Scale นะครับ ซึ่งเราจะเพิ่มฟังก์ชันคือการกดปุ่มนะครับ นั่นก็คือเราจะสามารถแสดงออก เซเว่น segment ได้ทั้งสองโหมดนะคือทั้งสองโหมดเลยนะครับ นั่นก็คือทั้งโหมดของ temperature แล้วก็โหมดของความชื้นอากาศนะครับ สามารถกดเปลี่ยนโหมดได้ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ project ในข้อที่สองนะครับ ขอบคุณครับ